สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ที่ช่องตาต้องที่ดินผ่อนได้นครปฐมนะครับ ก็วันนี้มาเจอกันนะครับ บรรยากาศชิวๆนะครับ ชิวๆหมายความว่า ง่ายๆนะครับ <laughs> หรือว่า แล้วแต่แล้วแต่ยังไงก็ได้ครับ ความเข้าใจนะครับ ก็วันนี้มาพูดคุยกันนะครับว่า เรามีที่ดินนะครับแบ่งขายสวยๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับ มาให้เพื่อนรับชมว่าที่ดินแบบนี้ชอบไหมนะครับอยากได้ไหมนะครับ แล้วก็ อยากได้ไปทำอะไรด้วยนะครับ ก็จะมาอธิบายกันว่าทำเลนะครับ location นะครับ แต่ละสถานที่เป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นทำเลที่ดอนตูมนะครับอำเภอ ห้วยพระนะครับอำเภอสามงามก็มีเอ้ยตำบลสามงามพูดผิดนะครับ แล้วก็จะมีตัวอำเภอถึง นะครับสี่อำเภออำเภอดอนตูมบางเลนกำแพงแสนนครชัยศรีนะครับ เพื่อนๆอยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหนก็เข้าไปนะครับ รับชมได้เลยนะครับ อ่าที่สำคัญนะครับตอนนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับ เกี่ยวกับการผ่อนที่ดินด้วยนะครับผ่อนที่ดินยังไง ถามว่าที่ดินผ่อนได้ด้วยเหรอได้ นะครับ ได้แน่นอนนะครับ แต่เวลาคุยไปคุยมาเริ่มเบลอนะ เริ่มเบลอนะ แปลว่าง่วงแน่เลย นี่ยังติดหน้าบัวอีกนิดนะครับ เดี๋ยวลงอีกสักสองกิโลกำลังสวย ใครเข้ามาสนใจก็กดเข้าไปดูที่ช่องตาต้องที่ดินผ่อนได้นครปฐมได้นะ หรือว่านะครับจะโทรสอบถามเลยก็ได้นะครับ ตอนนี้ได้เลย นะครับ ตอนนี้ก็ มีคนดูศูนย์คนนะครับ ไม่ใครดูเลยนะครับ อาจจะเป็นวันเขาเรียกว่าวันอะไรนะ มีเทศกาลมีอะไรหรือเปล่า หรือคนไลค์เยอะ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ ช่วงตีสองเนี่ย เวลาไลฟ์คนดูตลอด เยอะด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่นอนดึกเป็นเพื่อนกัน <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ดูได้เริ่มดูได้นะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว โอ้ ยี่สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีใกล้จะห้าทุ่มตรงแล้วนะเพื่อนๆ ก็ ง่วง ง่วงมากนะครับ ก็ ขออนุญาตจบไลฟ์ไปก่อนนะ อันนี้มันเป็นการ test นะ เพราะเมื่อกี้ผมบอกแล้วผมง่วง แต่ผมเห็นหน้าจอกับ background มัน เอ้ย มันน่ามาทำอะไรผมก็ แล้ว สมมติว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องหนูนะพอดีผมเจอมานะครับหนูฉี่ นะครับหรือว่าหนูปัสสาวะเยี่ยวพูดง่ายว่าตรงไหนที่ไม่ชอบกินนะครับบางคนอุ้ยเอาน้ำฉีดเอานู่นเอานี่ฉีดแต่จริงๆแล้วอะ ไฮเตอร์ผสมน้ำนะครับหนึ่งต่อสิบ เช็ดเลยรับรองหายเพราะว่ามีตัวนะครับไปทำร้ายพวกกลิ่นพวกนี้นะครับแล้วก็หายลึก แน่นอนนะครับอันนี้มันอธิบายให้ฟังชิวๆนะครับชิวๆ สำหรับเพื่อนๆบางคนเอ้ยบ้านมีหนูกูจะไล่ยังไง นะครับ ก็ตามนั้น <laughs> อันนี้ช่วงทดลองนะครับสี่นาทีแล้วยังไงก็นะครับขออนุญาตวางก่อนวางก่อนคือขออนุญาตลงก่อนนะครับง่วงมากนะครับสวัสดีครับ ไปก่อน